จิตที่เป็นสิ่งควรแก่การงาน รับศีลรับสมาธิที่ยิ่งขึ้นและรับปัญญาได้ จิตหรือสมาธินี้จึงเป็นข้อสำคัญ การหัดทำกรรมฐานก็เป็นการหัดทำให้จิตตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะกรรมฐานอันเป็นที่ตั้งของจิตนี้ก็ล้วนเป็นกุศลธรรม จะเป็นข้อใดก็ตาม และแม้ที่เป็นข้อหลักใหญ่ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติทั่วไป คือสติปัฏฐานทั้งสี่ อันได้แก่กาย เวทนา จิตธรรม ก็เป็นหลักปฏิบัติ สมาธิจึงเป็นหลักแกนของการปฏิบัติธรรม